เฮ้ยเฮียคนแม่งด่ากูเยอะเกลียดกูเยอะจังวะเฮียกูรู้สึกเหมือนคอนโดลอนโดเลยว่ะไอ้แม่ กูเองไม่สนหรอกไอ้สัตว์กูได้ตังค์เหมือนเดิมเลยไอ้แม่
First blood. First blood.
เอาไว้เอาไว้ กูไม่เอ่ยชื่อใครในเพลงรอเจอตัวจริงกูยิงแม่งแสกหน้ามึงไม่ใช่พี่ใช่เพื่อนกูนะไอสัตว์มึงแค่คนแปลกหน้ามึงคิดว่าถึงเวลาชายพอเจอเอาไว้เย็ดแม่มืดแปดด้านและคนแถวนี้เขารู้กันดีเย็ดแม่เอาไว้แม่งแดกยากมึงเก่งแต่เม้นมึงเก่งแต่พี่ไม่น่าหีกูไม่กลัวมึงหรอกอยากมีเรื่องกับกูมึงไปนับมามึงมีกันกี่กระบอกกูไอ้แบงค์ไอ้โอไม่ดนในกุลกูมีมากกว่าสี่กระบอกในคอมเมนต์มึงด่าในบัญชีไม่มีสักบาทพวกลูกอีดอกปืนมึงไม่เคยจับเสือกทำรู้มากเสือกทำเป็นปากดีตอนแรกกูไม่อยากมีเรื่องแต่ทำไงได้พวกเฮียนี่อยากมีเพชรที่คอที่หูที่นิ้วกูรู้ว่าพวกแม่งอยากมีแต่กูไม่จำเป็นต้องตบยาหรอกเย็ดแม่นะใจกูอยากยิงเพื่อนกู
Double kill. Double kill. First blood. Double kill.
วายเอ็น
First blood.
บี พี่กู อี บี เค
Double kill.
เย็ดแม่นิวดอนธานีไอสัตว์ไม่ใช่เซิร์ฟ จี ที เอ โดดลงมาจากรถเพื่อนกูพร้อมจะสเปรย์บอกกูหลุดเมตอนกูเล่นคอนเสิร์ตมึงไม่มาถามละไอ้เวนคุยด่ากูในเมนแต่ชีวิตจริงขอเงินพ่อแม่ไอสัตว์ไอ้มึงไม่โคตรจะเลวเลยเฮียกูไม่ได้เก่งกันแค่ในเพลงบอกว่ากูไม่ดีอย่างงู้นอย่างงี้ไอสัตว์ไม่ดูตัวเองเลยเฮียบอกกูติดยาบอกกูผอมตอนที่ปืนกูขึ้นลำอย่าให้เห็นมึงทำหน้าหลอนทางที่ออกกันไปข้างนอกพวกกูพกมากันมากกว่าสองแต่กูไม่ได้อยากยิงคนแต่ถ้ามึงเสนอกูก็สนองดิสัตว์ว่ากูเอาปืนจ่อหัวเพื่อนกูไม่ทำหรอกเพื่อนตัวเองแต่ถ้าเป็นมึงนั่นก็อีกเรื่องอย่าให้พวกกูต้องได้บ้าไอสัตว์เดี๋ยวมือกูเปื้อนเลือดแม่กูเบื่อพวกรู้มากแต่ว่าชีวิตจริงไม่ได้เรื่องไว้เหี้ยไอ้แบงค์มันบอกว่าลูกก้าวมันอยากวิ่งกูฝึกมามากกว่าสิบครั้งกูสาบานมึงกูอยากนิ่งหลายคนมาดิดเอาไว้แต่แรปยังกากไอ้สัตว์กูขำกิ้งรอวันไปงานศพมึงกูบอกไว้เลยกูยินดีอย่างยิ่งเย็ดแม่มาเป็นเดือนกูไม่ได้เล่นยาแต่ถ้ามึงยังข้องใจเฮียอะไรไอจีมึงเด้งมาเดี๋ยวกูนั่งรออยู่บ้านไอ้แบงค์
Double kill. Double kill.